สวัสดีจ้า ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เอ่อนั่งหน้าตาดี
นั่งเล่นอะไรไปเรื่อย
ทำของตกแล้วหนึ่ง คือเราก็ไม่ได้บอกว่าเราอะเป็นหรือไม่เป็นเข้าใจไหม
หมายถึงเป็นคน
เออก็คือแบบเราก็ยังไม่ได้แบบบอกใครตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่มี
มึง กลับมาก่อนหมายถึงเป็นคน
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบว่าเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไปแบบเราคือเราไม่ได้บอกกับที่ทำงานว่าเราเป็นอะไรเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าตอนฉันไปกินงานเลี้ยงบริษัทอะ
อ่าแล้วไง เออ
แล้วฉันก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบด้วยความ feel เมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีพี่คนหนึ่งแล้วมันมีคนหนึ่งมันเดินมาถามว่าพี่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยเลย
เต้นแล้วสวยเหรอ เออ เออ
เออแล้วแบบกำลังกินแดกเหล้ากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าว่าไงพี่ถามมาเลยจะถามอะไรเขาก็บอกว่าพี่ถามหน่อยเราเป็นปะเราเป็นปะ
วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมเติ้ล
ก็เหนื่อยนะเหนื่อยเดินทางมากกว่าเรื่อย
เออเดี๋ยวนี้มันเหนื่อยเดินทางเนาะ
สวัสดีจ้าทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เออนั่งหน้าตาดี
ๆนั่งเล่นอะไรไปเรื่อย
ทำของตกแล้วหนึ่งไม่มีเรื่องจะถาม
ว่าอันนี้โมโหปะเนี่ยโมโหอะไร <laughs> เรื่องถาม
ไม่ได้โมโหไม่ได้โมโหจ้าคือ feel อยากรู้ไงคือแบบตัวเองไปเจอมาแล้วแบบอยากจะถามเฉยๆ
อ่า ว่าอ่ะ อ่าพูด
คือแบบไปที่ทำงานใหม่ใช่ปะแล้วคราวเนี้ยแบบคือเราก็ไม่ได้บอกว่าเราอะเป็นหรือไม่เป็นเข้าใจไหม
หมายถึงเป็นคน
เออก็คือแบบเราก็ยังไม่ได้แบบบอกใครตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่มี
มึง กลับมาก่อนหมายถึงเป็นคน
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบว่าเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไปแบบแมนแมนสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วไง อืม
เออตามภาษาเราอะเออ
มึงสวัสดีครับเหรอไหนเวลามึงพูดพูดไง
ก็สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
ก็พูดปกติครับผม
จริงเหรอสวัสดีครับแต่เขาก็รู้ว่าเราเป็นทอมฮะอย่างงี้ปะแบบ
ใช่ ไม่มันก็จะพูดอีกโทนเสียงหนึ่งซึ่งมันให้มันดูแบบ
สุภาพขึ้น
เกร็ง ขรึมขึ้นอะไรอย่างงี้มั้ง
ถาม
อ่าอ่าอ่าแล้วไงต่อเรารู้สึกแตกแยกเหรอ
ไม่รู้สึกแปลกแยกแต่แค่แบบว่าเราแบบเราคือเราไม่ได้บอกกับที่ทำงานว่าเราเป็นอะไรเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าตอนฉันไปกินงานเลี้ยงบริษัทอะ
เออ
แล้วฉันก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบด้วยความ feel เมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีพี่คนหนึ่งแล้วมันมีคนหนึ่งมันเดินมาถามว่าพี่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยเลย
เต้นแล้วสวยเหรอ เออ เออ
เออแล้วแบบกำลังกินแดกเหล้ากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าว่าไงพี่ถามมาเลยจะถามอะไรเขาก็บอกว่าพี่ถามหน่อยเราเป็นปะเราเป็นปะถามแบบเนี้ย
เออแต่ด้วยน้ำเสียงเขาเขาดูไม่ได้คิดอะไรปะ
ไม่เขาไม่ได้คิดเขาบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ขอโทษนะพี่ถามได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่เราก็บอกว่าเราก็เลยเราก็เลยพูดไปว่าได้พี่ไม่เป็นไรนี่เลยบอกว่าเนี่ยชอบผู้ชายเออไม่ชอบผู้หญิงเขาบอกพี่ว่าแล้วเนี่ยแต่คือประเด็นอะพี่ว่าแล้วไงเข้าใจว่า
แสดงว่าสงสัยมานานแล้วแต่ประเด็นคือ
เออเขาอาจจะสงสัยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วมันเป็นปัญหากับเรายังไงอะ
หมายถึงว่ามันเป็นปัญหาตรงที่แบบว่าบางทีเราก็อึดอัดไงคือตอนเนี้ยตอนคือได้บอกใช่ไหมบอกก็จริงแต่คือมันจะเป็นแค่พี่บางคนที่รู้อะเราก็สบายใจที่จะพูดกับพี่คนนี้แต่พอเป็นคนอื่นอะเราก็ไม่สบายใจที่จะพูดด้วยไง
อ๋อ อันนี้คือสมมติว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรกับการไม่บอกถ้าสมมติมีจังหวะแล้วเขาถามเราอะเราก็บอกได้เลยเว้ยอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเราก็จะได้โล่งๆอันนี้ในกรณีที่เราแบบสามารถบอกได้นะแต่ว่าถ้าสมมติบางคนอย่างเงี้ยที่ไม่สามารถที่จะบอกได้แบบบางคนเขาแบบลูกคนจีนหรืออะไรแบบเนี้ยแบบสังคมส่วนรวมเขาเขาอาจจะต้องปกปิดอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะลำบากใจนิดนึงเอออะไรแบบนั้น
อืม เพราะว่าบางทีคำถามว่าเป็นไหมอะมันทำให้เราแบบทั้งตื่นเต้นแล้วก็ทั้งอึดอัด
อ๋อ
เข้าใจ
<chuckles>
แสดงว่าแสดงว่าปัญหาจริงๆเลยคำถามว่าเป็นไหม
เออถามว่าเป็นไหมอะมันมันมันอึดอัดนะแล้วมันก็รู้สึกไม่รู้ อะ คือถ้าเอาจริง ๆ นี่ว่าคนที่ฟัง ๆ อยู่เนี่ย เขาก็ต้องเป็นเหมือนกัน เพราะว่าถ้าโดนถามว่าเป็นไหมอะ มันก็ต้องอึดอัดนิดหนึ่งอะ
เออโดนถามว่าเป็นไหมในที่ทำงาน
เวลาคุยกับเพื่อนผู้ชาย ใช่ไหม เราไปนั่งกรุ๊ปกินข้าวกัน
อืม
อย่างเงี้ย แล้วพอมันเจอแบบกะเทย หรือแบบสาวประเภทสองที่เขาแต่งหญิง อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบแซวแรงอะ
แล้วแซวเราเหรอ
มันไม่ได้แซวเรา แต่มันแซวคนนั้นน่ะ
แซวยังไงอะแซวว่าอะไรอะ
ก็แซวแบบ "เฮ้ย มึงดูดิ เดินมาแล้ว เดินมาแล้วอะ" อะไรอย่างเงี้ย แบบ
อ๋อแซวเหมือนเขาเป็นตัวประหลาด
เออใช่แล้วคือดูเราแบบ
และเราก็เลยได้รับผลกระทบทางอ้อมว่าโอเคกูประหลาดด้วยไหม
ใช่เราก็เลยแบบทำให้เราแบบไม่กล้าบอกกับพวกมันว่าแบบ เออ กูก็แบบเป็นนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้ยเข้าใจโอ้ยเข้าใจเข้าใจเนาะ
อืม ก็เลยคิดว่า อ้าว แบบสมมุติเรา ขนาดเรายังเจออย่างเงี้ย แล้วถ้าคนอื่นแบบคนที่ฟังอยู่เจออย่างเงี้ย จะ เขาจะแก้ปัญหายังไง
อันนี้มองว่าเขาอาจจะไม่คิดอะไรก็ได้สมมติพอโก้บอกเงี้ยเขาอาจจะแบบอุ๊ยทำตัวน่ารักขึ้นไม่แซวเพราะว่ามันรับผลกระทบในกรณีที่เขามีมารยาทอะนะแต่ว่าถ้าสมมติแซวแบบไม่มีมารยาทก็เช่นสมมติว่า
มาตุ๋ยตูดนะ
เออเออแบบแบบอะไรที่มันดูแบบเหยียดเหยียดระเบิดถังขี้หรืออะไรแบบเนี้ย
<laughs>
แบบว่าเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะเข้าใจความหมายปะ
อืม
เอออะไรแบบนั้นนะวิธีแก้ก็คือมีแค่สองแบบอะหัวทวนลมหรือ
หรือก็คือไม่บอก
ไม่บอก ถ้าดูทัศนคติเขานะ
ซึ่งเราเลือกที่จะไม่บอกไงในที่ทำงานเก่า
อีกแบบหนึ่งก็คือทำให้รู้ว่าเราไม่ชอบ
อืม
อาจจะพูดเขาตรงๆว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่โอเคนะอะไรแบบเนี้ยพูดแบบดีๆนะ ไม่ได้ด่าอะไรเงี้ยด่าก็ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา เพราะบางคนมันก็โรคจิตที่เห็นเราแบบดีดดิ้งอะแต่เป้าหมายของเขาบางทีเขาอาจจะแค่แบบอยากจะรู้จักกับเรา
ใช่ อืม ไม่ แต่ฟีลผู้ชายมันจะไม่เหมือนกันไง
อืม
ผู้ชายมันจะไม่มาถามเราว่าเป็นไม่เป็น แต่มันจะอารมณ์แบบคุยเรื่อง ขอไม่ต้องเซนเซอร์ได้เปล่า อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเปล่า
เออเขาไม่ถามอ่ะแล้วตอนต้นต้นโดนถามว่าเป็นไหมต้นพูดว่าไง
เออ แล้วมันก็ชอบ
เลี่ยงสำหรับเนี่ยนะเลี่ยงแล้วตอบ
เรียกไง
เห็นไหม
ว่าไม่อะไรอย่างเงี้ย
แก้แก้เป็นลมเหรอ ทำไงอ่ะ
เลี่ยงคือ
<chuckles>
เรียกยังไงอ่ะ
เงียบหรือเลี่ยงก็คือเงียบไงเงียบหรือว่าตอบว่าไม่อันเนี้ยถ้าบอกว่าเมื่อก่อนน่ะเราอะยังไม่ได้จำแนกการเป็นเพศของเราได้จริงจังเท่าไหร่ก็คบกับ
เออเมื่อก่อนมันจะไม่ได้มีเพศจริงจังอะไรขนาดนั้นเนาะ
ผู้ชาย
ใช่ พอเราบอกว่าเป็นปุ๊บ
เออ
มันก็จะรอแล้วว่าเป็นกะเทย เป็นตุ๊ด อย่างงี้เลย
เออทุกคนต้องเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยก็คือ
ใช่ต่างจังหวัดอ่ะ
ก็รับมือตาม
ก็แล้วแต่แล้วแต่ภาวะของเราเนาะว่า
แล้วแต่เราอะ อืม
จะด่าไหมเพราะว่าบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้อาจจะพูดสุอาจจะเงียบหรือพูดสุภาพไปเลยว่าถามคำถามกลับว่าทำไมเหรอครับอย่างเงี้ย
<chuckles> ไม่ แต่อีพวกเนี้ยเขาจะเป็นโรคจิต
ไม่แต่สามารถถามได้นะว่าทำไมเหรอครับเพราะว่าเอออยากรู้ไปทำไมวะเข้าใจความหมายปะหรือถ้าเราแบบไม่ได้อะไรอยู่แล้วก็สามารถบอกได้เลยอ๋อเป็นครับอันนี้หมายถึงเป็นอะไร
<chuckles> <chuckles> แต่ถ้าการที่เราเลี่ยง
ก็เป็นครับ
หรือการที่เราตอบแล้วเงียบอะ อีพวกเนี้ยจะกลับมาถามอีกรอบ
ใช่ถ้าถ้ามันอยากจะรู้จริงๆสุดๆ
มันก็จะสงสัยอยู่แบบนั้น <chuckles>
ถ้ามันอยากจะรู้จริงๆสุดๆมันก็จะถามอีกรอบ ดังนั้นเออถ้าเป็นไปได้ก็ตอบไปเลยเหอะให้มันแบบหายสงสัยให้รู้
ใช่ ซึ่งเราก็เลยแบบอยากแนะนำว่า ตอบแม่งไปเถอะ เออให้มันจบ
เออแต่เราก็เข้าใจว่าหลายคนเขาก็แบบไม่อยากจะบอกอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกอยากจะตอบมึงอ่ะสมมติงานเซลล์อย่างเงี้ยไปทำงานต่างจังหวัดนอนอันนี้สถานการณ์ตัวอย่างนะผู้ชายจะต้องนอนด้วยกันอ่ะมันก็จะมีกรณีที่แย่ที่ทุกคนสงสัยว่ามึงเป็นหรือเปล่าแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะนอนกับมึงเออแต่ว่าถ้าเราบอกไปเลยอ่ะเพื่อนก็ไม่คิดอะไรหรอกเข้าใจปะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราบอกไปเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอ๋อเข้าใจแล้วเขาก็อาจจะแบบมันก็จะมีคนที่แบบเขานิสัยดีๆอะมึงเขาก็จะแบบโอเคนอนด้วยได้ไม่มีปัญหา
ๆมันจะได้ไม่ถามอีก อืม เราก็คันไงอยากจะนอนกับผู้ชายใช่เปล่า <chuckles> ไม่จ้ะ เขาบอกว่า พี่เชอบพอดีเลย
อุ๊ย
<laughs>
ก็คือเลยได้ผัวเหรอก็จะเป็นโอกาสอันโด่งดัง
เออ อาจจะเป็นโอกาส
ว่าอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นค่านิยมที่ผูกมาตั้งแต่สมัยก่อนที่เราทุกคนต่างจะได้รับรู้ว่าถ้าคุณเป็น LGBT คุณจะต้องเป็นคนเก่งจะต้องเรียนดีจะต้องไม่เก่งเกเกเร
ก็ไม่ต้องจริงๆก็ไม่ต้องขนาดนั้นเป็นคนดีอะใช่แต่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเก่ง
ไม่พี่บอสเมื่อก่อนน่ะต่างจังหวัดเขามี categorize แบบนี้ถ้าคุณเป็นแอลจี
เออใช่ไม่ต้องแค่ต่างจังหวัดหรอกคนในกรุงเทพก็เหมือนกันเป็นแล้วจะต้องเก่งจริงๆเก่งก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้อะเป็นคนดีก็พอไม่ว่าใครก็ควรเป็นคนดี
บีทีคุณจะต้องเป็น เออ
ถูกไหมไม่ว่าจะเพศอะไรก็ควรเป็นคนดีแต่จะเก่งไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงเออจะต้องรวยจะต้องอะไรเงี้ยเออก็ไม่ได้จำเป็นแต่ว่าเออเป็นคนดีอะใช่แน่นอนแหละ
<laughs> ก็อย่างว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็อาจจะแบบเปิดเต็มที่เลย ไปเลย ไม่แคร์ อะไรอย่างงี้ ให้ทุกคนรับรู้ แต่บางคนเขาก็อาจจะมีหลาย ๆ มุมมองอะ
อืมอืม
ที่แบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ถ้าสมมุติเราเปิดเผยที่ทำงานปุ๊บ มันอาจจะกระทบกับที่บ้านก็ได้นะอะไรแบบเนี้ย
เออเออใช่ใช่แบบว่าเพื่อนของเพื่อนทราบแล้วก็ไปบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเอาจริงๆแล้วนะถ้าสมมติคนอื่นฟังเนี่ยไม่ได้เป็น LGBT นะครับไม่ต้องไปสารแนถามง่ายสุดเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาบอกเอง
เดี๋ยวพร้อมเนี่ยเขาบอกเองนะ
เออเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเขาบอกเองหรือมันจะมีทรายบางอย่างที่เขาเหมือนเอาเนี้ยบอกแล้วนะหรือเขาพูดออกมาเองว่าเออเนี่ยเดี๋ยวไปกับแฟนหรือเขาพูดคำว่าผัวออกมาอย่างเงี้ย ก็เข้าใจความหมายปะ
<chuckles> แต่แต่ก็เข้าใจแหละ ในในมุมมองของคนที่เขาอยากรู้ไง
อันนั้นเขาก็จะบอกเองไม่จำเป็นจะต้องแบบไปถามเพราะว่าบางทีมันเป็น awkward moment บางทีเขาไม่ได้พร้อมที่จะบอกแบบบ้านกดดันหรืออะไรแบบเนี้ยเออบางเออแล้วคือรู้ไปแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ได้อะไรนะถูกไหม
เออ มันก็ถูก แต่ก็อาจจะได้ความสบายใจหรือเปล่า แบบอารมณ์แบบจะได้ทำตัวถูกหรือเปล่า
เออถ้าอย่างนั้นน่ะอาจจะต้องคุยกับเขาตรงๆเอ้ยถามหน่อยสิเพราะว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอจะได้แบบเออรู้ว่าคุยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อื
เอออันเนี้ยมันต้องใช้วิธีพูดแบบนี้แต่ไม่ใช่ถามอยู่ดีมึงเป็นปะอย่างเงี้
ม
เป็น
ยอยู่ดีฝ่าฝ่าซ่ามึงเป็นปะมันก็ไม่ใช่อ่ะเข้าใจปะมันต้องมีการเกริ่นก่อนว่าจุดประสงค์ในการถามเพื่ออะไรเขาก็จะเข้าใจแล้วเขาก็อยากจะบอกเราและเราก็สามารถบอกได้ด้วยว่าเออจริงๆผมก็เป็นครับแต่ผมไม่ได้บอกที่บ้านผมก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยอยากจะตอบคำถามพวกนี้เท่าไหร่อ่ะสมมุติถ้าเราพูดเชิงเนี้ยเขาก็จะเกรงใจและน่าจะได้รับคำตอบแล้วก็ทัศนคติที่ค่อนข้างที่จะ
<chuckles> เออ อา หลาย ๆ มุมมองหรือสถานการณ์ตัวอย่างที่แบบเออ
ในหลายมุมมองเออสถานการณ์ตัวอย่างจริงก็ส่วนมากก็จะตอบคนที่ไม่อยากตอบก็ตอบว่าไม่ได้ให้เขาสงสัยไปเถอะแต่ว่าเราก็อาจจะอึดอัดไงเพราะบางทีเราอาจจะไม่พร้อมแต่ว่าการเปิดเผยตัวเองอ่ะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละแต่ว่าโล่งกว่าจริงๆในการที่เราบอกคนที่เขาถามหรือคนแวดล้อมใกล้ๆตัวเราอ่ะมันทำให้เราโล่งกว่าเราทำอะไรได้ง่ายขึ้นไม่ต้องระแวดระวังวันนี้ก็ถือว่าจะได้ความรู้นะหรือเปล่า
มาอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ อืม ใช่
ลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า ถ้าชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ถ้าใครมีทัศนคติหรือความเห็นแตกต่างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเออยินดีรับฟังนะครับ เพราะว่าอันนี้เราพูดกันแบบสั้นๆ แบบเหมือนเพื่อนเมาส์กับเพื่อนอะพวกเธอก็คือเพื่อนของเราเหมือนกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย